สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพามาดูความแตกต่างระหว่างรุ่น XLT กับ FX4 Max ข้างหลังผมนะครับเป็นสีแดงสวยเลยนะครับ ก็เรามาดูความแตกต่างแรกกันก่อนเลยก็คือว่าที่เห็นชัดๆเลยเป็นกระจังหน้าเป็นสีกาไฟนะครับผมตัวหนังสือเป็น FORD ซึ่งรุ่น XLT นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ของ Ford จะอยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน ทุกคนพอจำได้ไหมครับผมอันนี้จุดแรกนะครับ จุดที่ 2 ตัวต่อไปก็คือจะเป็นในเรื่องของ พวกไฟนะครับไฟของ FX4MAX จะเป็นไฟ Daylight นะครับผมแล้วเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่นะครับเวลาขับกลางคืนเนี่ยแสงมันจะเป็นลำเลยเป็นแสงธรรมชาติเลยครับมันจะทำให้เราเนี่ยขับขี่ได้ง่ายนะครับแล้วที่สำคัญนะครับจุดที่ 3 คือเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ 213 แรงม้า ซึ่งรุ่น XLT นะครับจะอยู่ที่ 160 แรงม้าเท่านั้นเองนะครับผมจุดต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของชุดแต่งละที่เราทำให้จากโรงงานเลย ลูกค้าไม่ต้องแต่งเราแต่งมาให้จากโรงงานด้วยราคาเพียง 1,189,000 บาท ตัวนี้เลยก็คือส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของคิ้วล้อ 3 นิ้ว สีกาไฟนะครับ เป็นสีเดียวกับกระจังหน้าเลย แล้วซีลเก็บรายละเอียดความงาม การแต่งอย่างดีเลยครับ มันทำให้ดูชุดแต่งเนี่ย smooth เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวรถนะครับ จุดต่อไปก็คือล้อนะครับล้อเราเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นยี่ห้อ BF มาจากโรงงานนะครับผมขนาดยางเนี่ย265 70 R17 นะครับล้อแม็กเนี่ยสวยมากๆเลยครับเป็นสีกาไฟนะครับเห็นไหมครับแล้วมาดูข้างในนะครับข้างในของเราเนี่ยช่วงล่างข้างในนะครับก็จะเป็น6 Fox นะครับ monotube 2.0 ซึ่งเราให้ทั้งหมด 4 ต้นเลยนะครับมันก็ทำให้เนี่ยลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายเลยว่ารถคันนี้จะเก็บไว้ลุย หรือจะเก็บไว้ขนของนะครับมันทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้แก้มด้านข้างนะครับแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดก็คือว่าก็จะเป็นสีกาไฟแล้วเขียนว่า bi-turbo นะครับผมก็ค่อนข้างจะแรงนะครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะเปิดประตูเข้าไป เรามาพูดถึงตรงนี้เลยครับเห็นได้ชัดเลยก็คือว่าเป็นบันไดเหล็กค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ ผมเอามือเท้าเนี่ยครับเขย่าเขย่าเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เวลาเราก้าวเท้าขึ้นไปบนรถนะครับ มันค่อนข้างจะเต็มแล้วก็มั่นใจได้เลยว่ารถเนี่ยให้ความรู้สึกที่เป็นออฟโรด แน่นอนนะครับผมทันทีที่เราเปิดประตูเข้าไปกุญแจอยู่กับผมใช่ไหมครับอยู่นี่ผมเอาออกมาให้ดูกุญแจของเราเนี่ยจะเป็น smart keyless สามารถเอามือ touch screen ตรงนี้ได้เลย เปิดประตูเข้าไปได้เลยครับ เป็นสีกาไฟสวยงามตรงนี้เข้ามาด้านในเนี่ยเราจะเห็นเบาะก่อนเลยเบาะนี้ครับน่านั่งมากนุ่มมากครับผมเป็น Alcantara เป็นเบาะเดียวกับ Raptor เลยนะครับ แล้วก็บ่งบอก เราปักไว้ให้เลยว่าเป็น FX4 Max เป็นรุ่นเฉพาะเลยนะ อะไรที่เหมือน Raptor บ้างจุดต่อไปคือเป็นแป้นเบรกกับแป้นคันเร่ง เป็น เป็นรุ่นเดียวที่เราทำใน Raptor เลยนะครับผมแล้วก็หน้าจอ TFT จะมีถึง 2 จุดนะครับผมแล้วก็เลยไปนู่นนะครับ จะเห็นว่าจะมีสวิตช์แบงค์สวิตช์แบงค์เนี่ยช่วยให้ลูกค้าเนี่ยครับต่อเติมติดตั้งไฟหรือ winch นะครับผมโดยที่ไม่ต้องเจาะกับตัวรถเลย ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า เวลาเราจะไปต่อเติมอะไรข้างหน้านะครับผมเรื่องกระแสไฟอะไรต่างๆ นะครับผม มาถึงตรงนี้ เราก็จะเห็นนี่เลย roll bar สง่างามมากแข็งแรงบึกบึนทนทานสวยนะครับ สีดำ ตัดกับสีรถนะครับ มันบ่งบอกความเป็น DNA ของ Ranger นะครับ FX4 Max นะครับ มี ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับผม แล้วที่สำคัญนะ อีกจุดหนึ่งเนี่ย ขาดไม่ได้เลยในเรื่องของ แหนบของเรามีทั้งหมด 6 ชั้นนะครับ ซึ่ง XLT ของเรามีทั้งหมดแค่ 5 ชั้นนะครับ มันก็สามารถที่จะช่วยให้ลูกค้านะครับ ตัดสินใจได้ว่าจะเอาไปขนของหรือจะเอาไปลุยนะครับผม วันนี้เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นว่าข้อแตกต่างของรุ่น XLT กับ FX4 Max เราพอเห็นภาพชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ขอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับว่า มีอะไรก็สามารถโทรมาสอบถามหรือสั่งจองรถได้เลยที่เบอร์ 0826369289 นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ